เรื่องจริงนะครับของไทฟรอยด์ แมรี่หญิงชาวไอริชถูกกล่าวหาว่าแพร่โรคในนิวยอร์กโดนกักตัวนานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นิวยอร์กและก็อีกหลายเมืองทั่วโลกต่างเผชิญหน้ากับโรคไข้รากสาดน้อย หรือว่าโรคไข้ไทฟรอยด์ โรคระบาดที่มีผู้ติดเชื้อหลายพันรายต่อปี รายงานข่าวเผยอัตราส่วนนะครับผู้เสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งต่อสิบ ช่วงเวลานั้นบุคลากรทางการแพทย์ก็ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการติดต่อแบบสมบูรณ์ และต้องจ้างนะครับนักระบาดวิทยามาสืบหาที่มา ซึ่งนักสืบรายนี้นะครับชื่อว่าแมรี่มอรอนนะครับซึ่งภายหลังก็เรียกกันว่าไทฟรอยด์แมรี่ ลูกจ้างที่ทำงานในบ้านและก็ทำอาหารให้กับครอบครัวคนรวย เป็นผู้แพร่เชื้อ แต่ข้อเท็จจริงแล้วนะครับก็มีข้อมูลที่พอยืนยันว่าเธอแพร่เชื้อจนผู้อื่นติดโรคและก็ถึงแก่ความตายเพียงไม่กี่รายเท่านั้น เดิมทีนั้นมอรอนนะครับกำเนิดในไอร์แลนด์เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ต่อมาก็เดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาในช่วงวัยรุ่นราวคริสตศักราชนะครับที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม หรือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เธออาศัยอยู่กับป้าแล้วก็เริ่มทำงานเป็นแม่บ้านรับใช้ให้กับครอบครัวที่มีฐานะหลายแห่งในนิวยอร์ก ก่อนจะมาทำงานเป็นแม่ครัว ซึ่งแน่นอนว่าจ่ายค่าจ้างมากกว่างานก่อนหน้านี้ของเธอ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก นะครับ เธอก็ทำงานให้กับครอบครัวของชาร์ลส์เฮนรี่วอร์เรน นายธนาคารที่ร่ำรวยในลองไอแลนด์นะครับ มีข้อมูลบันทึกว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สาม กันยายน ผู้อาศัยในบ้านพักที่เธอทำงานมีอาการโรคไข้ไทฟอยด์ หก ราย จากผู้อาศัยทั้งหมด สิบเอ็ด ราย ช่วงเวลานั้นโรคไข้ไทฟอยด์เป็นโรคที่มีอัตราเสี่ยงถึงแก่ชีวิตในอัตราร้อยละสิบนะครับ ผู้ติดโรคส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนชนชั้นขาดแคลนสิ่งของยังชีพในเมืองใหญ่มากกว่า ขณะที่ครอบครัววอร์เรนนะครับก็เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย พวกเขาจึงจ้างจอร์จโซเปอร์นะครับวิศวกรสุขาภิบาล ให้มาตรวจสอบที่มาของการระบาดของโรค ภายหลังนะครับจอร์จก็ยังเผยแพร่ผลการสอบสวนของเขาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด โดยในเบื้องต้นเชื่อกันว่าสาเหตุของการติดโรคมาจากหอยลายอาจเป็นต้นเหตุ แต่ผู้ป่วยบางรายที่ไม่ได้ทานหอยลายเข้าไปด้วยซ้ำ เมื่อโซเปอร์นะครับผู้สอบสวนโรคนะครับแล้วก็เชื่อว่าเป็นผู้ที่อยู่ในบ้านทั้งหมดนั้นโชเปอร์เชื่อว่าแมรี่เป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งนะครับ โชเปอร์นะครับตรวจสอบประวัติการทำงานของแมรี่แล้วก็พบว่าในระยะเวลา หก ปี มีเคสผู้ป่วยโรคไข้ไทฟอยด์อีก ยี่สิบสอง รายในบ้านที่แมรี่เคยทำงานอยู่ รายหนึ่งมีอาการสาหัสในช่วงเวลานั้นก็ยังไม่เคยมีข้อมูลเกี่ยวกับพาหะของโรคที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงอยู่มาก่อน จึงยิ่งสนใจและก็มุ่งเป้ามาที่แมรี่เป็นหลัก โชเปอร์นะครับมาที่บ้านพักของเธอแล้วก็ลูกจ้างรายอื่น เขาขอเก็บตัวอย่างปัสสาวะอุจจาระและก็เลือด เพื่อตรวจสอบสมมุติฐานของเขา บันทึกที่โชเปอร์นะครับเล่าอธิบายว่าเธอตกใจกับคำสั่งที่ได้ยิน และก็ปฏิเสธคำขอของโชเปอร์จากนั้นแมรี่ก็ถือส้อม และก็ปรีเข้ามาไล่เขาออกไป หลังจากร้องขอไปหลายครั้ง และต้องร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนิวยอร์ก มอลลอนนะครับก็ถูกควบคุมตัวเพื่อไปตรวจสอบ ผลการตรวจนะครับออกมาเป็นบวก เธอเป็นพาหะของไข้ไทฟอยด์และถูกเคลื่อนย้ายไปกักตัวในกระท่อมเล็กๆ ในพื้นที่ของโรงพยาบาลแถบ North Bolton Island นะครับ แมรี่ใช้เวลาในการกักตัวถึง สอง ปี ก่อนที่เธอจะตกเป็นข่าวในหน้าสื่อ นามที่เรียกขานกันในหน้าสื่อเกี่ยวกับเธอก็คือไทฟอยด์แมรี่นะครับ แน่นอนว่าเป็นชื่อที่ทำให้เธอโกรธเคืองอย่างมาก เธอปฏิเสธเรื่องที่ว่าเธอจะเป็นพาหะในขณะที่ร่างกายของเธอเองยังแข็งแรง และก็ปฏิเสธข้อเสนอตัดถุงน้ำดีของเธอ เพื่อให้ถูกปล่อยตัวและก็กลับไปทำงานตามเดิมได้ กว่าที่เธอจะได้รับอิสระนะครับ ก็ล่วงเลยไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เธอถูกปล่อยภายใต้เงื่อนไขว่าจะไม่ทำงานแม่ครัว และเกี่ยวข้องกับงานด้านอาหารอีกเลย และจะปฏิบัติตามคำสั่งด้านสุขอนามัย มีรายงานว่าไม่กี่เดือนต่อมาแมรี่ทำงานด้านซักรีด แต่ด้วยค่าจ้างอันน้อยนิด เธอจึงต้องเปลี่ยนชื่อแล้วก็กลับมาทำงานอาหารอีก หลังจากนั้นเธอถูกพบว่าทำงานในห้องครัวของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่มีโรคไข้ไทฟอยด์ระบาดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ทีมตรวจสอบเคสการระบาดของไข้ไทฟอยด์ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยด้วยโรคนี้ ยี่สิบห้า ราย ทีมพบว่าแม่ครัวก็คือแมรี่มารอน ซึ่งใช้ชื่อใหม่ว่าแมรี่บราวน์ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเธอจึงถูกตีตาว่าเป็นไทฟอยด์แมรี่ วลีนี้ไปปรากฏในหน้าหนังสือการ์ตูนหรือแม้แต่พจนานุกรมทางด้านการแพทย์นะครับ แมรี่ถูกนำตัวกลับไปกักกันที่เดิมและถูกกักตัวจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับในช่วงคริสต์มาสของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ผู้ที่รับหน้าที่นำอาหารไปมอบให้เธอพบว่าร่างกายของเธอหมดสติอยู่ เธอมีอาการชักหมดสติเนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตก นั่นทำให้เธอไม่สามารถลุกเดินได้อีก เธออยู่ในการดูแลของโรงพยาบาลริเวอร์ไซด์อีก หก ปีหลังจากนั้น และก็เสียชีวิตลงนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ศพของเธอนะครับถูกนำไปฝังในสุสานย่านบรอนซ์นะครับ มีรายงานว่าในภายหลังทางการพบพาหะที่มีสุขภาพสมบูรณ์รายอื่นที่แพร่เชื้อให้ผู้อื่นอีกหลายราย แต่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่ากับชื่อของไทฟอยด์แมรี่ จูดวอลเซอร์เรวิตนะครับนักประวัติศาสตร์ผู้เขียนหนังสือนะครับ ก็ได้ระบุนะครับว่าในช่วงเวลาที่เธอถูกกักตัวสอบรอบสองนะครับ เธอไม่ใช่พาหะรายเดียว ซึ่งเป็นที่รู้จัก แต่ความจริงแล้วก็ยังมีคนแบบเธออีกนับพันรายทั่วประเทศ ในนิวยอร์กน่าจะมีหลักร้อยราย แม้แต่ในปัจจุบันก็พบว่าการเป็นพาหะโรคเฉพาะเจาะจงตระกูลนี้ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาด เดนิสโมเนกนะครับนักจุลชีววิทยาจากสแตนฟอร์ดก็กล่าวว่าประมาณนะครับร้อยละหกของผู้มีอาการไทฟอยด์สามารถแพร่โรคนี้ได้แม้กระทั่งพวกเขาไม่มีอาการบ่งชี้ของโรคก็ตาม ข้อมูลบางแห่งนะครับระบุว่าเคสที่พอจะตรวจสอบและก็ยืนยันได้ว่าติดเชื้อมาจากเมาลอนน่าจะมีราวๆ ห้าสิบเอ็ด เคส และในจำนวนนั้นมีผู้เสียชีวิตเพียงแค่ สาม ราย หากเทียบกับเคสของโทนี่ราเบลาแรงงานเกี่ยวกับอาหารอีกรายในนิวยอร์กก็เป็นอีกรายที่ถูกรายงานว่าแพร่เชื้อสองครั้งใหญ่ซึ่งมีผู้ป่วยรวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย รายเสียชีวิต ห้า ศพ กรณีของแมรี่ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องเชิงวัฒนธรรมร่วมสมัยแต่ก็ยังเป็นข้อถกเถียงในอีกหลายแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติต่อผู้ป่วยกระบวนการรักษา หรือแม้แต่การปฏิบัติกับเธอราวกับหนูทดลอง เธอถูกทดลองครั้งแล้วครั้งเล่า บทเรียนจากกรณีของแมรี่มาลอนนะครับก็ไม่เพียงมีขอบเขตอยู่ในหัวข้อเรื่องการปฏิบัติต่อผู้ป่วยเท่านั้น แต่ในอีกด้านโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่โรคระบาดในยุคใหม่อีกร้อยปีต่อมาว่า การไม่ปรากฏอาการไม่ได้หมายถึงว่าผู้นั้นปราศจากการติดเชื้อนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือการแพร่เชื้อของแมรี่สู่นายจ้าง หรือว่าครอบครัวที่เธอทำงานด้วย เบื้องต้นแพทย์ตั้งข้อสังเกตว่าเธอแพร่เชื้อลงในอาหาร เนื่องจากล้างมือไม่สะอาดก่อนมาทำอาหาร แต่ในอาหารที่ถูกปรุงด้วยความร้อน เชื้อก็น่าจะถูกฆ่าตายหมดแล้ว โชเปอร์ก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีอาหารจานหนึ่งที่ไม่ได้ถูกปรุงสุกด้วยความร้อน นั่นก็คือไอศกรีม แมรี่ทำไอศกรีมที่มีพีชสดและก็แช่แข็งเอาไว้ บันทึกของโชเปอร์ก็เขียนไว้ว่า ผมคิดว่าไม่มีวิธีไหนที่จะเกินไปว่าแม่ครัวไม่ได้ล้างมือให้สะอาด และก็นำเชื้อไปติดสู่ครอบครัวนั่นเอง